สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับแก๊งไดโนเสาร์อีกแล้วนะคะแก๊งไดโนเสาร์วันนี้มาเที่ยวที่หาดทรายขาวนครปฐม นี่แก๊งไดโนเสาร์เรา โอ้โห ยังไม่เห็นน้ำทะเลใช่ไหมเดี๋ยวจะพามองน้ำทะเลนะ นี่เลยไปมองนู่นนู่นนู่นลมกำลังมาเย็นๆนู่นเลย โอ้โห นี่นะคะ ว้าวบรรยากาศสวยจังเลยพวกเธอดูดิ ดูนี่มันมีตั้งหลาย มีปลาด้วยนะมีหอยด้วยแล้วก็มีปลาตัวจิ๋วๆด้วยนะโอ้โห เดี๋ยวไปดูหน้าตากันนะคะว่าแก๊งไดโนเสาร์เนี่ย ดีใจขนาดไหนได้มาเที่ยว หาดทรายขาวนะคะนี่เลยหน้าตาคนได้มาดูน้ำโอ้โห เธอดูสิ มีปลาด้วยนะนี่มีหอยตัวเล็กตัวเล็กด้วยดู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 เลยนี่นี่นี่ นี่ไงหอยตัวจิ๋ว นี่เลยนะคะโอ้โหอยากเหยียบน้ำไหมอยากเล่นน้ำไหมใจเย็นๆนะเรา โอ้โห นี่นี่นี่เดี๋ยวแก๊งนะคะ นี่สวัสดีนี่เรามาเที่ยวกันนะวันนี้นะโอ้โห ว้าว ดีใจจังเลย